สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ รวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเป็นแนวทางเลขตารางพารวยหรือว่าเลขเด่นตารางนะครับ ก็สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนั้นพี่ๆนะครับได้แค่เสียวนะครับ ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับในงวดที่แล้วเนาะ คือผมเน้นตัว จะพูดยังไงดีนะครับพี่ๆเนาะ ก็คือเฉียดเฉียดทั้งบนทั้งล่างนะครับเฉียดทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้วเนี่ยผมให้เด่น 7 กับเด่น 3 เนาะนะครับ ผลที่ออก 198251 นะครับ 19 เลขล่างชุด 6 ตัว 82 เลขล่างชุด 4 ตัว 3 ตัว 251 นะครับ ของเราไม่มานะครับพี่ๆไม่มาทั้ง 2 ตัวเด่นเลยเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆ ที่จะบอกว่าเสียดายก็คือว่าเนี่ยผมเน้น 72 นะครับเขาออก 82 เน้น 25เขาออก 51 นะครับพี่ๆก็คือเฉียดอย่างละแต้มเนาะในงวดที่แล้ว ก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดล่าสุด ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับ ขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับ ไม่ว่ากัน สำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่ที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามา ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้นะครับก็สำหรับแนวทางหุ้นนะครับพี่แนวทางหุ้นที่ ในช่องทาง YouTube หรือว่าในกลุ่มก็วันนี้ก็หยุดนะครับหลายแนวทางเลยนะครับ ก็แจ้งพี่ๆสมาชิกไว้ตรงนี้ก่อน รวมถึงแนวทางนี้คือเมื่อเช้านี้ผมก็ลงไว้เนาะนะครับ แต่ว่าในรอบปกตินั้นหยุดนะครับเนาะมีแค่รอบ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะพรุ่งนี้น่าจะเดินเดินปกตินะครับสำหรับแนวทางหุ้นนะครับพรุ่งนี้น่าจะกลับมาเดินปกติเนาะสำหรับท่านใดที่รอติดตามแนวทางหุ้นนะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามแนวทางลาวพัฒนาในงวดนี้นะครับ อย่างที่บอกชื่นชอบยังไง แล้วค่อยตามนะครับน้องแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆ ในงวดนี้นะครับผม เลขตารางของเรานะครับ เลข 3 นะครับผม เลข 9 เลข 2 เลข 0 เลข 5 เลข 6 นะครับผม 2 0 3 5 9 6 นะครับสำหรับเลขเด่นตารางเนาะ แนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆเรามาดูนะครับในตัวเด่นในงวดนี้ ในตัวเด่นในงวดนี้นะครับผมให้ไปที่เลข 6 นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข 6 แล้วก็เลข 2 นะครับ เด่น 2 กับเด่น 6 นะครับเลขตารางเนาะหรือท่านใดนะครับไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้จับคู่ให้นะครับก็ จับวินที่เลขตารางได้นะครับก็มีหลายคู่เนาะที่ผมอาจไม่ได้จับให้นะครับ สำหรับนะครับตัวประกบคู่นะครับก็จะมีในที่ 20 23 29 นะครับ 63 65 69 นะครับผม 6 คู่นะครับที่ผมคัดมาเนาะ ส่วน ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆก็จะมีในที่ 29 23 แล้วก็ 63 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะท่านใดชอบในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็ตามปากกาสีแดงได้เลยนะครับ3ตัวนะครับเลข3ตัวก็จะมีในที่9 2 3นะครับ6 2 9 6 2 9นะครับแล้วก็2 6 3นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับนี่เลย ส่วนนะครับ ส่วน สายวิ่งสายลูดนะครับในเม็ดเดียวในงวดนี้นะครับ เม็ดเดียวในงวดนี้นะครับถ้าเกิดใครเอาไปวิ่งไปลูดนะครับผมให้ไปที่ เม็ดเดียวนะครับพี่ๆในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข 29 นะครับเนาะ ให้ไปเม็ดเดียวนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะ ก็วิ่งรูด เดี๋ยวนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ ส่วนเม็ดเดียวท่านใดทุนน้อยนะครับ พี่ๆ ผมให้ไปที่ 29 นะครับเนาะ สายวิ่งสายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข 2 นะครับผม ให้ไปที่เลข 2 นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมก็ขึ้นก่อน เดี๋ยวนะครับ ขยับนิดหนึ่งนะครับพี่ๆ ขออนุญาตขยับกล้องนิดหนึ่ง ได้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับผมเนาะ สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่ 2 นะครับ เม็ดเดียวให้ 29 นะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวรอผลนะครับ งวดนี้เลขเบิ้ล ถ้าถามส่วนตัวผมก็คือว่าไม่น่าจะมีนะครับ เลขเบิ้ลงวดนี้เนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเนาะ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เม็ดเดียว 29 นะครับ วิ่งรูดที่ 2 นะครับผม ก่อนออกไปนะครับ รบกวนพี่ๆ สมาชิกนะครับเนาะ ฝากนะครับ กดไลค์นะครับ หรือว่ากดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับ อย่างที่น้องแอดแจ้งไปก่อนหน้านี้ก็คือว่า ตอนนี้ช่องผมเนาะ เหมือนคล้ายๆ ว่าจะโดนปิดกั้นประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ผมรบกวนฝากพี่ๆ สมาชิกนะครับ ช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเนาะ เพื่อว่าเปิดการมองเห็นให้พี่ๆ สมาชิกท่านอื่นนะครับ ได้เข้ามารับชมด้วยนะครับผมเนาะ ก็ในวันนี้นะครับผม ในวันนี้ขอนะครับ ให้มาตรงๆ เน้นๆ ก็แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าส่วนตัวก็ชอบอยู่นะครับเนาะ สำหรับ 29 นะครับ ในงวดนี้นะครับ ก็รอติดตามว่าแนวทางของเราจะเดินดีหรือว่าจะหลุดเหมือนในงวดที่แล้วนะครับเนาะ ก็ได้แค่ในงวดที่แล้วได้แค่เสียวนะครับ ผมว่าน่าเสียดายนะครับ ก็พี่ๆ สมาชิกท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มเนาะ ก็มีหลายท่านที่ทักมาว่าอยากเข้ากลุ่ม ก็ผมแจ้งไว้ตรงนี้ว่าผมได้ลง QR code ไว้ตรงช่องเนาะ ช่องชุมชนแล้วนะครับ ช่องชุมชนก็คืออยู่ในหน้าโปรไฟล์ YouTube ผมเนาะ ก็ท่านใดสนใจก็เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงช่องชุมชนนะครับ ก็โพสต์ QR code ไว้ก็เพิ่มเพื่อนนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ก็ตอนนี้ในกลุ่มใหญ่ของเราก็อยู่ประมาณ 300 กว่าท่านนะครับ กลุ่มเล็กอยู่ประมาณ 100 กว่าท่านนะครับเนาะ ท่านใดสนใจก็รีบๆ นะครับ เดี๋ยวจะ ถ้าเกิดช่วงนี้ก็คือผมจะพยายามทำกลุ่มให้เต็มอยู่ประมาณ 300 กว่าท่านนะครับ เพราะว่าเยอะกว่านี้ก็เราก็ไม่รู้ว่ามีทั้งคนดีกับไม่ดีนะครับ ที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มเราเนาะนะครับ พี่ๆ ก็ไม่ว่ากันนะครับ บางท่านก็อาจจะมาเอาแนวทางเฉยๆ บางท่านก็อาจจะไม่หวังดีนะครับ หรือบางท่านก็ตั้งใจมาเป็นกำลังใจหรือว่าเสี่ยงโชคนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ